Sliding, I'm riding through the back like go. Mustard on the beat, bro. Deep, bro, any rap, uh, he a free throw, man down, call an ambulance, tell him breathe.
สวัสดีครับ ผมเซลล์พลนะครับ แน่นอนครับ เรื่องรถให้ไพรมัสดูแลสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะมานำแผนที่มือถือแบบนี้เข้าไปอยู่ที่จอรถเจ้า MAXUS เซเว่น นะครับ เป็นยังไง ไปดูกันเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเราเข้ากับตัวรถนะครับ กดปุ่ม Home นะครับให้กลับมาที่หน้า Home ก่อน เสร็จแล้วเราไปที่ตั้งค่านะครับ พอตั้งค่าเนี่ยก็จะมีแถบเมนูตรงนี้ ให้เราเลือกเป็นคำว่า Connection นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Bluetooth นะครับ ทีนี้ให้เราเชื่อม Bluetooth กับโทรศัพท์มือถือของเราเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้า Android Auto ได้ ก็จะมีแผนที่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ
สำหรับท่านใดที่ใช้ iOS ก็สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เช่นกันนะครับ
Very good อย่าลืมนะครับ
เรื่องรถให้ไพรมัสดูแล
เรื่องรถให้ไพรมัสดูแล